อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรี
เสียมารยาทไหมเนี่ย
อร่อย อร่อย
เชอ เราไปกินข้าวข้างนอกไหม ไป
เดี๋ยว คือฉันเห็นพวกแกอาบน้ำอยู่ก็เลยไม่กล้าตักข้าวไว้รอกลัวมันเย็น แต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดแกกินข้าวข้างนอกก็ได้นะ เพราะว่ากับข้าวทั้งหมดเนี่ยฉันว่า พี่พอลล่าเนี่ยน่าจะสวบหมด
มันโดนด่าว่าตะกะเลย
งั้นวันนี้เรากินข้าวที่นี่ก็ได้นะเชอ ดีกว่าเทให้หมากินนะ
เอ้า โดนด่าอีกแล้วอ่ะ
ใช่ด่ะ
คุณวินนี่แหละ
ใช่ด่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้ด่าเลย
ว่าแต่กับข้าวเนี่ยมีแต่หมูกรอบทั้งนั้นไม่รู้เลยเนาะว่าเอาใจใครอ่ะ
เหลือเยอะ
เอาใจพี่พอลล่ามั้งกินเป็นปอบลงขนาดเนี้ย
เอาสักทีไหมคะเนี่ย
น้องเฌอขา เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วพี่ขอคุยด้วยหน่อยนะคะ
เฮ้ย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 ซีว่าอย่างน้ำนองเนี่ยฮะต้องไปขอคุยด้วยเนี่ยฮะ
ยัง ทำไม
มีอย่างก็บอกมาเลย เดี๋ยวแกไปแอบคุยกันเนี่ยพวกฉันก็ไปแอบฟังอยู่ดี
ว่าก็ได้ หนังโป๊ที่หนูเจอใน iPad พี่อะ พี่ไม่ได้หมกมุ่นนะครับเพื่อนพี่ส่งมาแกล้งจริงๆ
ถึงพี่เอิร์ธไม่บอกเนี่ยเชอก็ไม่คิดหรอกค่ะพี่เอิร์ธหมกมุ่น
เนี่ยเราอะว่าไอ้ร้อนตัวแบบเนี้ยมันดูยิ่งหมกมุ่นนะพี่
อะไร ไม่ได้ร้อนตัวอธิบายให้น้องฟังเฉยๆ
แมน
โลก
ดีไม่ดีนะในมือถือใน iPad ในคอมนะยังมีหนังโป๊อีกนะ
บ่มี
ดีไม่ดีเป็นเวอร์ชันชายชาย
เอาจริงๆนะคะ ตอนที่ประกันมาเนี่ยพอลล่าไม่คิดเลยนะว่าคุณเอิร์ธจะยอมรับผิดอ่ะ
ทำไมพี่
ก็ทะเลาะกันซะขนาดนั้นเหม็นขี้หน้ากัน แล้วยังไงคะ คุณวินชนก็เห็นชัดๆอยู่ว่าคุณวินผิดชัวร์ พอคิดจะยอมก็ยอมเขาง่ายๆซะงั้นอะ
เอา ผมไม่ได้ยอมง่ายๆนะพี่ คือผมเห็นไอ้วินกับไอ้ซันทะเลาะกันเนี่ย ผมก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า ใครถูกใครผิดแล้วมันจะยังไงวะ ไม่ว่าจะเรื่องรถ ไม่ว่าจะเรื่องความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน สุดท้ายแล้วเถียงชนะไปแล้วมันได้อะไรพี่มันไม่ได้อะไรเลย มันก็เจ็บปวดกันทั้งคู่อะ แต่สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดตอนนี้ก็คือ ให้ครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ก่อน
แล้วแบบนี้เราต้องยอมพี่วินต่อไปเรื่อยๆเหรอพี่ แล้วพวกเราจะแนะนำเชอยังไงอะ เพราะตอนนี้เชอก็กำลังโตเป็นวัยรุ่นนะ
เรื่องนั้นฉันว่าเราต้องค่อยๆคิดกันอีกทีว่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือครอบครัว ถูกต้องไหม โอ้ยข่อยวันนี้ตัวนี้เจ้ามกมุนที่สุดแล้วบอกวินมาต้องมาเบาเลย
คอยไม่ได้มกมุนอยู่แล้วเพราะว่าคอยเนี่ยปลดปล่อยซุมือ
โอ้ย
พูดอะไรเนี่ย ทำไมไม่ชวนอ่ะ
เฮ้ยแก๊งการ์ตูนโป๊ะจำได้
โอ้ยวันนี้คุยเรื่องอะไรกันคะเนี่ยกินข้าว
คุยแบบนี้เจริญอาหาร
น้องๆจ๋าน้องๆเห็นกำลังกินข้าวกันช่องเช้งช่องเช้งน้าก็เลยเอากับข้าวมาเพิ่มให้นะจ๊ะ เปิดหม้อดูได้ลูก
จะมาเนียนกินกับเขาก็ไม่ว่านะนะอุ้ยเอามาหม้อเดียวได้กลับไปเป็น10เอามานั่งมานั่งเดี๋ยวอาจารย์มาให้
ครับอะไรครับ
มาเร็ว
กินเลยกินเลยเนี่ยพอดี ไม่มี
เมื่อตะกี้นี่เห็นแซวกันพูดกันเล่นได้แบบนี้นี่ หายโกรธกันแล้วใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ว่าแต่ว่าใครขอโทษใครก่อนจ๊ะ <laughs> ดีมากเลยลูกคนเราจะอยู่ด้วยกันได้นะต้องรู้จักขอโทษกัน สุดยอดสุดยอด
นี่มานี่เลย
จะกินข้าว
มานี่ก่อน
อะไรของแก มีอะไร
ไปพูดอะไรแบบนี้ฮะมันใช่เวลาไหม
นี่ใครอย่าบอกนะว่าทั้งสี่คนเนี่ยเขายังไม่ปรับความเข้าใจกันอะ
ดี
ให้ต่อแล้ว เฮ้ยแล้วอย่างนี้จะทำยังไงกันดีวะ
งั้นเอาคลิปวิดีโอที่พวกน้าเล่นให้เขาดูก่อน
ก็ดีเหมือนกันจะได้หา
ทุกคนนี่เดี๋ยวมีคลิปอะไรตลกตลกให้ดู มา
สาวคนใหม่คนนี้ตรงสเปคเอิร์ธสุดๆ ทั้งสวย ทั้งเรียบร้อย แถมเป็นคนบ้านเดียวกัน
เอาข้าวเหนียวมาจำเลยค่ะจำแบบบ้านเฮาเลยค่ะ
นั่นบอกครับ
แมนค่ะ
แต่เธอมีรสนิยมที่เอิร์ธคาดไม่ถึง
ไหวว่าไหวแล้ว
เฮ้ย
อยู่คนเดียวก็ฟันมันก็ฟรี